ເອົາ ຫາກໍກັบมาจากถ้ำเมื่อย
บอกเลยว่า
ๆมาเอาเงิน
บ่มีคำบรรยายว่า
บอกเลยว่าทริปนี้
บอกบ่ถูกเลย
บ่เคยเห็นใส่มาก่อนเลย นี่
โอ้ย
อันนี้เฮียโต
เห็นแล้วไปหาอยู่คำแก้ว
อันนี้ดรจ้อย อันนี้เสี่ยวต้อม นี่บ่ได้ไปนำเนาะก็มาเข้ากล้องอยู่เฮือนเอา
ไก่นี่คือคุณมันจะไม่ได้มาบ่ไก่เลย
ทิศก้อนนี่นะ ค่อยมาทิศก้อน
บ่ได้เข้ามาฮอดบ้านเลยเหรอ
อันนี้ก็
จำแล้วค่อยทางเก้านะ
กลับจากถ้ำน้ำเที่ยงค่ำเนาะก็เมื่อบ่ได้ก็นอนนี่ นี่ครับ ขอพักผ่อน นะเพิ่น นี่ก็เจ้าของเฮือนนะนี่ก็ได้ เฮ้ยนี่ก็ได้ โอ้ นอนท่ากินอย่างเดียว นี่เนาะ โอ้ บรรยากาศ พี้ก็อีก เฮ็ดหยังกินเนี่ย
แจ่วปลา
แจ่วปลา โอ้ สัมภาษณ์ก่อน บ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่เจ้า บ่ได้ไป บ่เคยไปเฮ็ดงานกรุงเทพบ่ อยู่บ้านนี้ อยู่แต่บ้านนี้แหละ เอา น้องสาวเพิ่นแจ่วปลาให้กิน ข้าวแลง ขอพักเฮือนเพิ่นมื้อนี้ กลับบ่ไหว <laughs> ย่างบ่ไหว เป็นจั่งใดความรู้สึก
ความรู้สึกภูมิใจเนาะ ที่ได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้เนาะ วิถีชนบท วิถีบ้านๆ เฮาเนาะ ก็คือมันอธิบายบ่ถูกอะ เคยคิดว่าอยากมาอยู่แล้วหั้นน่ะ เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้มาแบบนี้ ก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจ
เมื่อยพร้อม
เมื่อย เมื่อยแต่ก็คุ้ม
คุ้มเนาะ
คุ้มค่า โอเค
กลับมาจะทำเมื่อย
เป็นไงความรู้สึก
ความรู้สึกก็เมื่อยหลาย แต่ว่าก็คุ้มค่าอยู่ เพราะว่าได้ไปเห็นมันก็งามอีหลี ก็อย่าลืมติดตาม ตามคลิป แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ในครั้งหน้าเด้อ รอติดตามเด้อว่าเฮาสิไปไส
มีหยังอยากฝากแบบ ฝากบ้าน ฝากแนะนำแหล่งท่องเที่ยวประมาณนี้นะ
แต่คนใดที่ยังบ่ได้เข้ามาก็ขอเชิญชวนให้เข้ามาเนาะ ที่ว่า
อยากให้มาเห็นกับตาตัวเองเนาะ
กะตึบบ้านนา นี่เขตเมืองคูนคำเนาะ แขวงคำม่วน สปป. ลาว ตรงกันข้ามกับจังหวัดนครพนม แต่ว่าถ้าพี่น้องฝั่งไทยอยากมาก็โอเค เห็นคลิปแล้ว เห็นคลิปนี้แล้วก็
อินบ็อกซ์มาได้ทางแฟนเพจเนาะ
ตามรอยมาเลย เพราะว่าเฮาได้ถ่าย ก่อนหน้านี้เฮาถ่ายไปสองคลิปแล้วเนาะ นี่เป็นคลิป เป็นตอนที่ 3 ละ
EP ที่ 3
มาดูเบิ่งเพิ่นเฮ็ดกินเนาะ เจียวฟ้า
โอ้บรรยากาศแบบนี้บ่มีให้เห็นดนให้เห็น
แต่สมัยยังน้อย
อ่ะ อบอุ่นดีเนาะ
ฮะ ครับผม
ปีเราเนี่ย ไปแล้วก็บ่สนใจรับใช้อะไรก็มาเย็บเลย เย็บไปเลย เย็บห้า
ไฟฟ้าอยู่นี่ก็ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์เนาะ
ตีตัวได้เฉย
อ่า
นี่ตี
ไปมึงต้องไปเฮียนตีกันไหนมันจะมีการสอน
ถ้าบ่มีเมื่อใดบ่มีแดดก็คือบ่มีไฟ
ที่เราตีทองน้อยอยู่เนี่ย
ชกเลยนี่ชก
แก๊สมันคือแก๊สนั่นแก๊สโฟมมันน่ะถึงเตอร์น่ะ กินไม่ได้บ่ย่างบ่ ม่วงถามม่วงบ่
พาเข้าสามัคคีมื้อนี้
มันใช่เข้าใจ ก้อนเดียว
จ้า
กินข้าวนำกันเด้อท่านผู้ชม
เข้ากันเด้อ
มีหยังแน่เสี่ยวอาหารเฮามื้อนี้
ก้อยปลาดุก
ธรรมดาเนาะพื้นบ้านเฮา
ก้อยปลาดุกก้อย
ปลาดุก
พวกปลาทะเลนะ
ปลา
ปลาแม่ครัว
แจ่วปลา ปลากระป๋องเฮา
ปลากระป๋องเฮาแล้วก็เจียว
บรรยากาศ พื้นบ้านเฮาเนาะ
อันนี้มันพื้นละ ตัวนี้เดี๋ยวพื้น
พื้นทะเลบ่นั่น
พื้นทะเล
พื้นทหารอุตสาห
กินเลยละ
นอนที่มันนอนที่มันนอน
ที่ทองตะเปาะตะกับน่ะ
ทำกันก็ไปหมดมือเลยแต่ว่า
ทอง
มันไหลไปนี่
มาเข้ามาเข้ามา
มาที่กินปลา
ตายก็ให้เยอะมากล้องอยู่
เข้าเลย ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็พูดละอีกหลายมื้อไม่ได้ท่านผู้ชมกัน มัน ธรรมดาบ้านๆเฮาเนาะ พยายามกัน ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าว
เอามาคู่กัน เอาปลามาก็เอาเข้าไป คู่กันอยู่กลางข้างเข้ากัน หน้าละพาก็เจ้าไปบู๊ประตูป้าข้าหลายๆ
ละมัน
พามันโดน
มัน
บอกใหญ่เลยเด้อ
อย่าพาไปพัก
เฮาจ้อยเล่าเรื่อง
วันนี้ละ มันก็ไปเอาไปเขาก็มีโรงเรียนได้มัน ผู้หญิงอันเมียผีไปแล้วมีห้องอัดตะเกียน่ะวันนี้ละ มันละว่าเอาให้ยังอยู่เลยมันมาขังค่อยไว้อย่างบ่ได้ก็ปล่อยคนเมืองไปได้บ่มันมาถามบ่ได้แล้วเป็นนายค่อยให้เจ้าอยู่นี่บ่ได้ได้ว่าเจ้าสิปล่อยคนละปล่อยว่ามึงเขาบ่ปล่อยแล้วค่อยให้ทำลายเท่านี้ได้ว่า
ย้อนยุค ใช้ชีวิตแบบย้อนยุคสองมื้อ ນ້ຳຫຼາຍດີເນາະ. ນ້ຳຫຼາຍເນາະ. ຕົກປຸ່ມລົງແລ້ວເລີຍ.
ທຸກຢ່າງຢູ່ໃນນີ້ຈົບ.
ລົງດຳ.
ເມື່ອຍຈົນຂາຈົນລ່ອຍຈົນຫັ້ນໝົດ ໄດ້ຄານຂຶ້ນ.
ສະບາຍດີທ່านผู้ชม ມື້ນີ້ທີມงานวิถีชนบทก็ได้มาที่กะตึบบ้านนาอีกครั้งหนึ่งเนาะ เพื่อว่ามาถ่ายทำตอนที่ 3 ເພາະວ່າຫຼັງຈາກທີ່ທາງທີມງານເຮົາໄດ້ມາถ่ายทำตอนที่ 1 ກັບຕອນທີ 2 ກໍມີກະແສຕອບຮັບດີຫຼາຍເນາະ ຫຼາຍຄົນໃຫ້ຄວາມສົນໃຈ. ມື້ນີ້ກໍເລີຍເດີນທາງມາถ่ายทำອີກເປັນຕອນທີ 3 ໃຫ້ໄດ້ເບິ່ງກັນເນາະ. EP ນີ້ກໍໜ້າຈະເປັນ EP ສຸດທ້າຍເນາະ ຫຼືວ່າຈະມີອີກ ກໍເຮົາກໍຍັງບໍ່ສາມາດບອກໄດ້ຕອນນີ້ເນາະ ຕ້ອງຕິດຕາມ. ການເດີນທາງມາໃນຄັ້ງນີ້ກໍໃຊ້ເວລາເຖິງ 2 ມື້ເນາະ ເພື່ອວ່າມາถ่ายทำ ຕ້ອງໄດ້ມາອາໄສນອນເຮືອນຊາວບ້ານເພິ່ນເນາະ. ທາງເຮົາກໍໄດ້ຮັບການຕ້ອນຮັບເປັນຢ່າງດີເນາະ ກໍໄດ້ມາພັກເຊົາເຮືອນເພິ່ນ ແລ້ວກໍໄດ້ມາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ. EP ນີ້ລົງທຶນຫຼາຍຂະໜາດເນາະ <laughs> ຕ້ອງໄດ້ຍ່າງຂຶ້ນປ່າຂຶ້ນເຂົາເນາະ ສຸດຍອດອີ່ຫຼີເນາະ. ແຕ່ຢ່າລືມຕິດຕາມຮັບຊົມ ກໍຢ່າລືມກົດຕິດຕາມ ກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນເນາະ ເພື່ອວ່າຮັບຊົມຄລິບໃໝ່ໆໃນຄັ້ງໜ້າເນາະ. ຂໍຂອບໃຈ. ກ່ອນທີ່ເຮົາຈະເດີນທາງກັບ ກະດຽວທີມງານເຮົາຊິຖ່າຍເບິ່ງບັນຍາກາດຮອບໆໝູ່ບ້ານເນາະ ໃນຍາມເຊົ້າວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດ. ນີ້ ທີ່ເຫັນຢູ່ນີ້ກໍເປັນວັດເນາະ ນີ້ ນີ້ ນ້ອງໆເພິ່ນກຳລັງຊິໄປໃສ່ບາດ ເພາະວ່າເวลາຕອນເຊົ້າເນາະ ກໍຈະມີຄູບາ ມີຍາພໍ່ເພິ່ນມາບິນທະບາດຢູ່ບ້ານນີ້ເນາະ ເພິ່ນພັກຢູ່ເທິງວັດນັ້ນ. ຊາວບ້ານເພິ່ນກໍຈະໄປໃສ່ບາດຢູ່ເທິງວັດນັ້ນເນາະ ແລ້ວກໍຫຼັງຈາກທີ່ໃສ່ບາດແລ້ວ ຍາພໍ່ເພິ່ນກໍຊິກັບວັດ.
ในตอนเช้านี่ควายที่ไปหากินตอนกลางคืนก็เริ่มกลับมาแล้วเนาะ สังเกตเบิ่งจะเห็นควายแบบทยอยกลับมานอนเนาะ ถ้าไผได้ติดตามเบิ่งตั้งแต่ตอนที่ 1 กับตอนที่ 2 จะเข้าใจว่าควายอยู่บ้านนี่หากินกลางคืน แล้วก็ตอนเว็นมันก็จะมานอนพักผ่อน ตอนค่ำมันก็จะไปหากินอีกเนาะ อันนี้เป็นภาพเบื้องหลังการมาถ่ายทำ ทีมงานหิวข้าวเนาะ แต่ว่าแม่เฒ่าเพิ่นก็ใจดี หาข้าวปลาอาหารให้ทีมงานเฮากินเนาะเนี่ย
น้ำมะขามกวน
ทันทีมา
ຂ້ອຍບໍ່ແມ່ນໃຜໃນເມືອງລັບແລໄດ໋.
ເຈົ້າແມ່ນໃຜເນາະ ພວກເຈົ້າເນາະ?
ເພິ່ນມາແຕ່ທາງໃດ? ມາແຕ່ໃສ ມາເປືອງເຂົ້າເປືອງນ້ຳເພິ່ນອີກນີ້ກໍໄດ້.
ເຈົ້າແມ່ນໃຜມາຖ່າຍເຮົານີ້?